เดี๋ยวผม ดีแล้วครับ เข้าเข้าเข้าสู่ช่อง Msx เอ่อเอ่อตเอ่อตจพ เอ่อเอ่อด้วยครับ เอ่อไปไปเอ่อกดติดตามเอ่อหรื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 อ subscribe ด้วยครับ อีกนิดเดียวเอง แค่นี้ แค่นี้ได้ลองก็ถือว่าโอเคแล้วพี่ มันติดนิดเดียวเองนะพี่ปู่ เฮ้ยขันเกียร์กูอีกอะ ไม่ไม่เกี่ยวหรอกมันมันต้องไปเปิดคันเร่งอีก
อะไรจะขึ้นกันล่ะ
อุ้ยตะคริวแดก
เด้วอร์มด้วย
อุ้ยตะคริวแดก อุ้ยพี่เชี่ย นิ้วจะล็อกอะ แฮมแฮม
อยู่แล้วเหรอ
นวดนวดนวดให้หน่อยนวด
นี่เหรอ
ลายครับ
นิ้วไหนนิ้วไหนน่ะ
นิ้วกลางนิ้วกลาง
นิ้วกลางเหรอ
จะลงเหวแล้ว กลัวพลาดอย่างเดียวเนี่ยกลัวมัน
เฉย
กลัวล้อมันยกขึ้นไปแล้วเปลี่ยนลายหนีเนี่ย
มันมีร่องอยู่
ใช่มันมันมันเป็นทางขึ้นไปเลยพี่ ทางที่พี่เขาขี่ขึ้นไปอ่ะไม่ติดหรอก
ลองดูหมาขี่ก็ลองไปเลย
มันยากยังไงยากตรงไหนมัน
รู้ไป มันต้อง รอบมันต้องมา
ไอ้ขึ้นนะผมขึ้นได้แต่ว่าไม่อยากจะเอาไอ้นี่ไงเอารถลงเหนื่อยป่ะพี่
ไม่เหนื่อยหรอก
ไม่เหนื่อย
ขึ้นไปเอาเนี่ยไปติดประมาณพี่ไอ้อ่ะ
เออ
ข้างล่างเนี่ยตรงกลาง
ไม่เสียอะไรหรอกพี่ ลองดู
ผมรถพี่ขึ้นได้ป่ะ
รถพี่ลง ถ้ามีถ้าหาจังหวะยืนได้ก็ขึ้นได้
ลองขี่ดูดิ
จะบินยืน
เดี๋ยวรอพี่ไอ้ลงมาก่อน
ไม่ขึ้น หรือลองนะ
ฮะ
เอ็มมา
เดี๋ยวรอจะบีวายเนี่ย
โอ้รถผมร้อยยี่สิบห้านี่ขึ้นไปถึงนั่นได้เลยพี่
รอดู ดับเบิลยู ไอ อยู่ เอาไงดีวะไปก็ไป
ลองพี่ลอง
ดูมาแล้วแม่รถ Enduro กลัวเนิน
จะหมดแล้ว
เท่าไหร่
สี่หก
สี่หก
สี่ห้าสี่ห้า
สเตอร์นะ
สี่
สามบ้าเนี่ยสามสิบกว่า
เออสามหกสามหก
เอามือปล่อยทุกอย่างเลยอย่าไปอย่าไปกำเบรก อย่าไปกำคลัตช์
โอ้โห โหย
แนวดีกว่าครับ
ถ้าขึ้นไปตรงๆไม่กระเด็นหินมันน่าจะไปได้อีกนะรถพี่โป
เขาดันทุรังเปิดแต่ถ้ารู้ว่ารถไม่ไหวแล้วปล่อยเลยปล่อยคันเร่งเลยกำเบรกหน้าเอา
ฮะ
ถ้าไม่มีหินก็ลื่น
ไม่เมื่อกี้ดูพี่ปูแล้วแกน่าจะไปต่อได้ถ้ามันไม่ดีดหินนะ มันมันสกัดเปลี่ยนทางยังไง
กัดดาวลื่น เพราะว่าสามร้อยขึ้นไม่ได้ไม่ขึ้นได้
มอเตอร์
เดี๋ยวผมขี่เอ็มขึ้นให้
มอเตอร์น้อยยังขึ้นมาแล้วนี่ขี่มอเตอร์น้อยเอง
ผมขอขี่เอ็มขึ้นเลยเอาเดี๋ยว อยากขี่ขึ้นแต่ขี่รถผมแม่งหนักชิบหายเลยเออ เอารถผมไปแข่ง
ไปเลย
ต้องขยี้ หายไปแล้วนี่หว่าไม้
อ้าวเออ
เนี่ยเนี่ยหินก้อนนั้นน่ะเห็นปะ
โอ้พี่ไอ้ โอ้ ถ้าถ้าถ้าฝนตกนี่จะไม่อยากคิดเป็นไรหรือวายขนาดนี้วะ
คนพอเปล่า
เอาดิแฮมลองดูขึ้นไปถึงไหนเอาเลย
ผมลองคัดลองอะไร